สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng มาครับคลิปนี้นี่อยู่กับ เจ้านี่นะครับ Long Life Coolant Type 2นะครับก็คือน้ำยาหล่อเย็นของรถยนต์ Honda เรานั่นเองนะครับนะหนึ่งในนี้นะครับมีของปลอมแฝงตัวมานะ มองออกไหมเอ่ยว่าคืออันไหนนะครับ นี่ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันถึงน้ำยาหล่อเย็นของปลอมนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลย yes ครับมาเริ่มกันนะน้ำยา coolant นะครับหน้าที่ของมันก็คือการช่วยถ่ายเทความร้อนในเครื่องยนต์นะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับแต่มันผสมมาแล้วนะทำให้มันมีคุณสมบัติในการป้องกันการเกิดสนิมช่วยในการหล่อลื่นเพิ่มจุดเดือดลดจุดเยือกแข็งนะครับใครที่ใช้น้ำเปล่าเติมรถยนต์นะครับภายในระบบหล่อเย็นมันก็จะเกิดสนิมนะพอเกิดสนิมในระบบนะระยะยาวมีปัญหาความร้อนแน่นอนนะครับนะดังนั้นผมจะย้ำตลอดนะครับว่าให้ใช้น้ำยา coolant นะครับจะยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้เป็นน้ำยา coolant ของแท้นะครับสำหรับคลิปการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับลองไปหาดูได้นะครับสำหรับน้ำยาหล่อเย็นนะของ Honda มันมีด้วยกัน2สูตรนะคือสูตร Type 1กับ Type 2นะครับตัวนี้ Type 2นะครับ Type 2เนี่ยอายุการใช้งานมันจะมากกว่านะคือ 100,000 กิโลเมตรนะครับใช้ทีนี่คุ้มเลยนะครับใช้ไปยาวๆนะแต่ก็เหมือนสัจธรรมในวงการอะไหล่รถยนต์นะหรืออะไหล่อื่นๆมีของแท้ก็ต้องมีของปลอมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการเปรียบเทียบของแท้กับของปลอมครับหนึ่งในนี้นะครับ1ใน3ตัวเนี้ยมีของปลอมนะครับนะเนี่ยมองตาเปล่านะเห็นไหมนะครับ อาจจะพอเห็นได้เล็กน้อยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับของแท้เนี่ยเบิกศูนย์ราคาอยู่ที่165 บาทนะครับนี่ น้ำยาหล่อเย็น165 บาทนะครับแต่เมื่อรวมแวตแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ 176.55 บาทนะครับอันนี้เบิกศูนย์เลยนะครับนะอยู่ที่ประมาณ177 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมนะครับส่วนมากจะราคาถูกกว่านะเท่ากับของแท้เลยก็มีนะแต่ส่วนมากจะถูกกว่าที่ผมเจอถูกสุดก็ประมาณ130 บาทก็ถูกกว่ากันหลายสิบเลยนะครับนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะภายนอกนะที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายๆระหว่างของแท้กับของปลอมนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูที่แกลลอนนะครับนี่ พลิกดูเห็นไหม ชัดเจนนะครับนะ นี่ของแท้เขาจะมีตาปั๊มนะครับเป็นปั๊มหลอดการผลิตนะครับเห็นไหมเนี่ย ส่วนของปลอมไม่มีนะครับนี่ตัวนี้ของปลอมนะอันนี้ของแท้นะครับ เนี่ยมีหลอดตรงนี้นะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับนะ ต่อไปก็เป็นตัวฝานะครับเห็นไหม นะ ฝาของแท้นะครับจะเป็นแบบชิ้นเดียวนะ เนี่ย ชิ้นเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนของปลอมเนี่ยฝาเขาเนี่ยจะเป็นแบบมีเกลียวล็อกนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีเกลียวล็อกอย่างเงี้ยต้องเอาอย่างนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ฝาเป็นแบบนี้ ฝาจะต่างกันนะครับ นะที่จริงถ้าสังเกตตาปั๊มที่ฝานะครับ ก็จะมีจุดแตกต่างกันนะครับ ซึ่งฝาของแท้เนี่ยตัวหนังสือมันจะดูหนาๆกว่านะแต่จุดนี้ค่อนข้างดูยากนะครับนะ โอเค จุดถัดไปนะ นี่พอเราเปิดฝามาแล้วนี่ครับ จะเห็นว่าซีลที่ฝานะ ของแท้จะมีโลโก้ Honda แบบนี้เลยนะครับนะ ส่วนของปลอมเป็นฟอยล์เฉยๆ ไม่มีนะครับ นี่อันนี้จุดแตกต่างชัดเจนเลย แต่ต้องเปิดฝาดูนะครับ เราถึงจะรู้นะ ถ้าไปซื้ออะไรแล้วไปขอเปิดฝาเขาดูนี่เราอาจจะโดนเจ้าของร้านด่าได้นะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับ ก็คือตัวสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ทั้งคู่นะครับ ทั้งแท้ทั้งปลอมเลยนะ แต่ดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือของแท้เนี่ยเขาจะหนากว่านะครับนะหนากว่า นะอันนี้บางกว่าของปลอม แล้วก็จุดที่เป็นสีแดงเนี่ยจะแดงสดเลยนะครับ อันนี้ก็จะแดงซีด แล้วตัวสติกเกอร์ที่เป็นพื้นนะครับนะมันจะเป็นสีขาวนวลนะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะเป็นออกขาวซีดๆนะครับนะเนี่ยอันนี้รวมไปถึงตัวแกลลอนเลยนะครับนะแกลลอนเนี่ยครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเห็นไหมของแท้มันจะออกสีขาวนวลๆนะ แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยจะออกขาวซีดๆนะครับ แต่อันนี้ดูยากนะครับ ต้องมีเทียบเราถึงจะดูออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันนะครับ สีแดงนะเขาจะแดงกว่านะครับ อันนี้ออกแดงซีด แล้วก็สติกเกอร์นะสีขาวนวลนี่ขาวซีดนะครับ ชัดเจนนะ เนี่ย นี่ชัดเจนนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลักษณะภายนอกที่เราสามารถสังเกตได้นะ ทีนี้เมื่อเราดูของปลอมกับของแท้ออกแล้วนะครับ หลายคนอาจสงสัยแล้วถ้าใช้ของปลอมอ่ะมันจะส่งผลเสียหายอะไรกับรถเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูคุณสมบัติของมันกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดฝานะครับ แล้วก็ลองเทน้ำออกมาดูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ น้ำยาหล่อเย็น ของแท้นะ ก็จะออกสีฟ้าฟ้าออกไปทางเขียวๆเลยนะครับนะ เนี่ยนะครับ เหมือนมีสองสีเลยนะ บางมุมฟ้าบางมุมเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมนะครับ เนี่ย จะเป็นฟ้าใสๆเลยนะครับนะ ฟ้าใสๆเลยค่อนข้างต่างกันนะครับนี่ครับ เอากระดาษสีขาวมาลองนะ ก็จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับ สีก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองมาจิ้มดูนะครับ จิ้มเพื่อมาดูผิวสัมผัสมันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ของแท้นะครับ เมื่อจิ้มไปเนี่ยแล้วลองเอามา บดๆถูๆดูนะ จะรู้สึกว่ามันมีส่วนผสม ที่มันช่วยในการหล่อลื่นนะครับผมนะเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันลื่นๆหนืดๆนะครับผม <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนน้ำเปล่านะ มันออกลื่นๆหนืดๆเนี่ย มันมีส่วนผสมที่เอาไว้หล่อลื่นนะครับนะเนี่ย นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไป จับเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยโอ้ รู้สึกต่างเลยนะครับรู้สึกต่างเลย อันนี้รู้สึกเหมือน ใกล้เคียงน้ำเปล่าเลยครับผมรู้สึกเหมือนเอาน้ำเปล่ามา ไม่รู้สึกถึงความ ลื่นๆเลยนะ ต่างกันชัดเจนต่างกันชัดเจนนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ดูสี นี่ฟ้า อันนี้ดู เนี่ย ความรู้สึกในการสัมผัสนะมันจะบอกยากนะครับแต่ถ้าใครที่เคยลองสัมผัสน้ำยาหล่อเย็นแล้วนะครับแล้วมาลองสัมผัสของปลอมเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแตกต่างแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาเจ้า2ตัวนี้นะครับไปแช่เย็นนะครับเพื่อดูซิ ว่าตัวไหนมันจะทนความเย็นได้มากกว่ากันนะครับโอเค ครับตอนนี้ผมแช่น้ำยาหล่อเย็นไว้ในช่องฟรีซในตู้เย็นแล้วนะครับ โอเคตอนนี้แช่ไว้นะครับพักใหญ่แล้วนะครับนะจนสังเกตว่ามันเริ่มแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกมาดูกันนะครับอันนี้ เป็นของแท้นะครับผม อันนี้เป็น เฮ้ย ของปลอมนะครับผมดูนะ ชัดเจนนะครับ ส่วนนี้น้ำเปล่านี่ น้ำเปล่า นะครับ เนี่ยครับเห็นชัดเจนเลย ว่าของแท้นะครับ เนี่ยมันไม่แข็งนะครับนะแต่ของปลอมนะครับเห็นไหม เนี่ยมันเป็นวุ้นๆแล้วนะครับนะเริ่มเป็นวุ้นน้ำแข็งแล้วชัดเจนเลยนะครับ นี่ เนี่ย พอๆกับเจ้าตัวน้ำเปล่าเลยนะครับน้ำเปล่าก็เริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะครับ เนี่ยครับจะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าของปลอมนะคุณสมบัติมันไม่เทียบเท่าของแท้นะครับของแท้จุดเยือกแข็งจะต่ำกว่านะครับความสำคัญของจุดเยือกแข็งเนี่ยครับมันจะจำเป็นมากในรถเมืองหนาวนะครับอย่างในประเทศที่หิมะตกอากาศติดลบนะครับในประเทศแบบนั้นนะครับคุณสมบัตินี้นะจำเป็นมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำหล่อเย็นมันแข็งนะครับก็จะส่งผลให้เครื่องทำงานผิดปกติแน่นอนนะครับนะ เนี่ย อันนี้ไม่แข็งเลยนะครับผม โอ้เย็นกว่ารู้สึกเลยเย็นเจี๊ยบเลยแหมถ้าเป็นเบียร์นี่ดีเลยนะครับก็ชัดเจนนะครับ นี่ครับต่อไปเรามาทดสอบด้วยการต้มกันนะครับอันนี้ผมต้มน้ำยา coolant ของปลอมก่อนนะครับผมแล้วก็ต้มให้มันเดือดนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมินะครับว่าเขาจะเดือดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เดือดแล้วนะครับเนี่ย นะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ 98 นะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะหลังจากนี้ก็ไม่วิ่งแล้วนะครับ นะ เนี่ยไม่ค่อยวิ่งขึ้นละอาจจะวิ่งช้าหน่อย เริ่มนิ่งแล้วนะครับผม เนี่ยก็อยู่ประมาณ 98 องศานะครับสำหรับจุดเดือดของเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคร้อนมากเลย ครับตอนนี้ก็ต้มน้ำยาของแท้นะครับผมนะ มาดูจุดเดือดของมันนะครับผมตอนนี้ มันเดือดใกล้เคียงกับของปลอมก่อนหน้านี้แล้วนะครับมาลองจิ้มดูกัน เนี่ยครับจุดเดือดนะ มันวิ่งไป110กว่านะครับผม111 110เนี่ย111 112นะครับผม นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบน้ำยาหล่อเย็นของปลอมกับของแท้นะครับก็จะเห็นว่าของแท้นะครับมันมีคุณสมบัติตรงตามน้ำหล่อเย็นทุกอย่างนะครับก็คือจุดเยือกแข็งต่ำนะแล้วก็จุดเดือดสูงนะครับแต่ของปลอมนะครับจุดเดือดเนี่ยมันใกล้เคียงกับน้ำเลยแล้วก็จุดเยือกแข็งเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับน้ำเลยนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นน้ำเปล่าผสมสีก็เป็นได้นะครับนะถ้าใครมีข้อมูลเบื้องลึกเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้รบกวนแนะนำกันด้วยนะครับผมนะและอีกจุดแตกต่างเลยนะครับถ้าดมกลิ่นเนี่ยนะครับ ของแท้เนี่ยจะได้กลิ่นสารเคมีชัดเจนนะครับนะแต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยไม่มีกลิ่นสารเคมีเลยนะครับดังนั้นก็ชัดเจนนะว่าเจ้าน้ำยาคูลแลนต์ของปลอมเนี่ยมันไม่มีคุณสมบัติเทียบเท่าของแท้เลยนะครับดังนั้นถ้าเอาไปใส่ในรถเรานะครับแน่นอนว่าประสิทธิภาพในการถ่ายเทความร้อนของเครื่องยนต์เรานะครับจะต่ำกว่าของแท้แน่นอนนะครับดังนั้นระวังกันไว้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญแล้วก็โดนกันเยอะนะเนี่ยของปลอมนะแล้วก็ขายได้ดีด้วยนะขายดีมากด้วยนะครับในแอปขายของออนไลน์เนี่ยนะยอดขายเยอะมากนะดังนั้นระวังไว้นะครับใช้ของแท้นะครับไม่จำเป็นต้องศูนย์แต่ซื้อจากร้านที่มั่นใจได้ว่าของแท้ชัวร์ๆนะครับสำหรับการทดสอบที่เอามาให้ดูนะครับเป็นการทดสอบแบบง่ายๆคร่าวๆซึ่งมันอาจมีปัจจัยต่างๆที่ส่งผลให้การทดลองคลาดเคลื่อนนะครับเช่นความแรงของไฟที่ใช้ต้มปริมาณน้ำยาหล่อเย็นเวลาที่ใช้ต้มรวมถึงสภาพแวดล้อมในการต้มตอนนั้นนะครับซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันจะส่งผลให้คลาดเคลื่อนได้นะครับแล้วก็มีเรื่องคุณสมบัติความเร็วในการร้อนแล้วก็การเย็นนะครับของ2ตัวเนี้ยที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าด้วยปัจจัยที่มันควบคุมยากนะครับมันทำให้การทดลองยากนะก็ขออนุญาตทำการทดลองแบบคร่าวๆนะครับผมนะแต่แบบคร่าวๆแบบบ้านๆแบบนี้ครับก็เห็นผลชัดเจนนะครับผมเตือนกันไว้ดังๆนะครับน้ำยาหล่อเย็นมีของปลอมของแท้นะครับระวังกันเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใกล้จะครบ 50,000 ซับแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีแจกของเป็น OBD Smart Gate นะครับผมติดตามกันไว้ด้วยล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.